สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ช่องครอบครัวตัวกลมนะคะ สวัสดีครับ ครับหน่อย สวัสดีนะคะ นี่อยู่กับบรรยากาศยามเช้านะคะ หลังจากทำความสะอาดเสร็จ ให้อาหารช้างเสร็จแล้ว ช้างก็กินไปแล้วนะคะนี่ รอบเช้าคือช้างได้กินแล้วนะคะนี่ ทุกเชือกนะคะ ก็ถึงเวลาควานแล้ว อะไรครับ <laughs> อยากกินด้วย โอ้ ได้เวลาอาหารเช้าแล้วครับ
ครับผม
เราก็จะประมาณนี้ค่ะ วันนี้ใส่ตะขอเพิ่มอีกแล้วนะคะ ก็จะทำใช้ไปเรื่อยๆใช่ไหม ใช้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำใหม่มาเรื่อยๆนะคะ เหลือกี่อันแล้ว
เดียว
มันไม่ตรงโฟกัส อันนี้ทำไมมันเงาะเงาะแง
แต่ตามด้ามครับ
ด้ามมันเป็นอย่างนี้
ไม่รู้จะทำยังไงครับ ไม่รู้จะฝืนธรรมชาติยังไงครับ
มันก็เป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ด้ามเนาะ เพราะว่ามันเป็นด้ามแบบธรรมชาติเราไม่ได้สร้างเอง นี่ค่ะ ด้ามใหม่นะคะ โน่นอันนู้นคือใช้แล้วนะคะ
คือด้ามเก่าครับ
ฮะ อันไหนด้ามเก่า
นั่นเลยครับ
นี่นะ ด้ามเก่า เอามาใส่ใหม่ เดี๋ยวจะมาดูเมนูเช้าวันนี้นะคะ โอ้ยแมงวันตอมแล้วเธอ
กินโคนเลย
<laughs> นำเสนอเมนูทำนี่นะคะ ต้มปลา เรียกว่าปลายอน ปลายอน แล้วก็มีเสริมไก่นะคะ ไก่ย่าง แต่ว่าเรา <laughs> เอามาอุ่นนะคะ เมื่อวานไม่ได้กินวันนี้ก็เลยมาอุ่น พลายสอนเขาก็จะกินแต่ต้มปลานะ ต้มปลาวันนี้คือ เน้นปลาเลยนะคะเนี่ย ปลาเนื้ออ่อนนะคะ โอ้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 ต้มใส่ผักกระแยง บอกว่าหอมมากนะคะ เมนูนี้ ใครได้กินแล้วจะติดใจนะ
คิดถึงเธอและฉัน
<laughs> ติดใจในฝีมือนะคะ แต่บางคนเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้เนาะแต่อย่างเราเรานี่ได้ซดน้ำแกงแบบนี้นะเออ
ใช่นี่
ได้กลิ่นผักกระแยงนะ เนี่ยขาดหน่อยเพราะวันนี้ขี้เกียจไปร้านค้า ไม่มีมะเขือเทศไม่มีเครื่องใส่นะคะอ่ะนะครับเราสอนชิมก่อนไม่รู้รสชาติถูกปากหรือเปล่าวันนี้ ไม่ได้ไปร้านค้าเอาเครื่องที่เท่าที่มีในบ้าน
อ่ะ ลุย
<laughs> จืดไหม
อร่อย กินได้ครับ
เอาน้ำปลาไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเนาะ
เพราะว่าปลาเค็มแล้ว
จะหมักปลาแล้วใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าพายสอนเขาหมักปลาไว้แล้วนะคะหมักปลาแล้วก็แช่เย็นไว้ พอมาต้มเนื้อมันก็จะ
แข็ง
แข็งแล้วก็ไม่ได้ใส่เกลือในน้ำแกงอีกนะคะ อร่อยมากใช่ไหม
เป็นเมนูที่ชอบนะ
เจ้าน้ำไหม
ไม่เอาครับ ไอยังไม่หายเลย
โอ้โหมีเด็กหิวด้วยนะครับใบบุญ หิวไหม ฮะหิวไหม หิวด้วยวะ หนูต้องใจเย็นๆนะครับให้บุญช่วยกินก่อนนะ แล้วก็ข้าวดำเอาข้าวอีกไหมนี่เธอแบ่งเธอไปอีก ลองชิมเนื้อปลานะครับเป็นยังไง
อร่อย
สดน้ำร้อนๆแล้วก็เหงื่อมันก็จะไหลคลายย้อยแบบ
ทำงานมาครับเหนื่อย
เนื้อปลานะคะ
ตอนนี้ได้จากการซื้อขายมา
<laughs> ไม่ได้ไปใส่มองเอาเองใช่ไหม
เนื้อแข็งอินเทน อย่างนั้นเนื้อมันไม่ค่อยแข็งนะครับ เพราะเราซื้อมาใหม่ นี่ถ้าคุณกินอะไรบ้าง เราจะจุบอย่างเงี้ย
จุบหัวโอ้ยหมูน่ะชอบมากเลยนี่หมูน่ะถ้าหมูแบรนด์นะจะจุบหัวปลาแบบเนี้ยเลย เอากินทุกชิ้นส่วน เดี๋ยวคงใส่ต้องได้เติมน้ำแกงหรือเปล่าครับวันนี้นะคะ อ่ะ เราขอรับประทานอาหารเช้าก่อนนะคะตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับใจสอนยั่วเหลือเกิน
อร่อย
สดซะเสียงดังสดไหมเนี่ย ฟังจากเสียงนะมันจะชื่นเนาะชื่นใจเนาะ
ครับผม
ทานข้าวกันนะคะโอ้โหปลา
จับมาร้อนๆครับ
เอาอีกสักคำครับ
จับมาร้อนๆนะครับ
จับมาร้อนๆ
กินแกงร้อนห้ามเป่านะครับเดี๋ยวมันจะเย็น จกขึ้นมาครับห้ามเป่านะ
ขอบคุณมาเอาห้ามเป่า น้ำลายไหลตามแล้วครับเอา ขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน อีก5 นาทีถึง10 นาทีนะ
ตอนนี้ก็เราก็ได้ กินกระดูกไว้ให้กับควานพานะครับ นี่นะครับเพราะว่า
ไอสอนกินไม่รอเลยค่ะ
ไม่ได้โลนะครับนี่ผลงานของควานสอนเองนะครับเพราะว่ารักเมียมากนะครับก็เลยเก็บกระดูกไว้ให้นะครับ
เราเป็นตากล้องเขาไม่รอเลย
ครับก็ยังเหลือปลาไว้ให้อยู่นะครับแต่ว่าน้ำนี่อร่อยมากเราเลยซดน้ำไปหมดก่อนนะครับ
เหลือนิดเดียวเองค่ะ
ตอนไว้ให้แม่บ้านนะครับตอน
เนี่ยตอนกระดูก
นี่ครับ โอ้ อันนี้ที่เหลือไว้นะครับที่เหลือไว้เป็นผลงานไว้ที่ระลึกนะครับ นี่ก็ ผ่านไป5 นาทีไวเหมือนโกหกนะครับ
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยเนี่ยครับก็คือ อาหารเช้าในซุ้มเราง่ายๆนะครับแต่ว่าอร่อยนะครับ
อร่อยจริงค่ะอร่อยจริง
ฝั่งนี้ก็โลนะครับโลเหมือนกัน เปลว โลด้วยความตั้งใจนะครับผู้จัดการนะครับผู้จัดการไม่รู้อีกตัวหนึ่งไม่รู้ไปทางไหนนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย คือบรรยากาศช่วงเช้าๆในซุ้มน้ำเงินนะครับซุ้มน้ำเงิน นั่นแหละพี่ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยตามเคยครับตามเคย ก็เป็นงานหลักนะครับของควานช้างนะครับงานหลักเลยคือเช้านะครับ เช้าทำความสะอาดพอทำความเสร็จก็ให้ช้างกินน้ำ กินน้ำเสร็จก็ต้องกินอาหารนะครับ ที่เหลือก็ หญ้าเราก็มีไว้แล้วนะครับคือเราตัดไว้แต่เมื่อตอนเย็น คือกินถึงเช้านะครับรถคันหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเรามี ต้นสับปะรดนะครับต้นสับปะรดเพื่อ จะได้เปลี่ยนอาหารไปด้วยนะครับเป็น คะแนนจากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับที่ได้สนับสนุน วันที่เราไลฟ์ผลไม้นะครับ เราก็ จะขาดไม่ได้เลยนะครับจะขาดไม่ได้เลยก็คือต้นสับปะรดนะครับเพราะว่าถ้าขาดเลยลำบากแน่นอนครับเพราะว่าช้างในซุ้มของเรา มีจำนวนเยอะนะครับช้างในซุ้มเรามีจำนวนเยอะ คือต้องมีสับปะรด สับกันนะครับคือจะมีสับปะรดแล้วก็มีหญ้านะครับเพราะว่าจะได้ ลดต้นทุนในการตัดหญ้าด้วยนะครับ เนี่ยสับปะรดเราอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยครับก็ต้อง ซื้อมาเป็นคันนะครับซื้อมาเป็นคัน ช้างก็มีอยู่จำนวน9 เชือก แล้วก็จะแบ่งให้แม่สาลิกาด้วยก็อีก1 เชือกเป็น10 เชือกนะครับก็ เดือนหนึ่งเราจะไลฟ์2 ครั้งนะครับ ส่วนกลางวันก็จะเป็นหน้าที่ของ หลังนะครับเป็นหน้าที่ของหลังก็อยู่ตรงนู้นนะครับนั่นมีเปลนะครับ เพื่อบริหารหลังเพื่อเวลาเราจะไปตัดหญ้า เราจะหลังเราจะไม่ได้แข็งนะครับก็มันจะได้อ่อนนะครับ ก็จะมีที่สำหรับเอนกายนะครับในช่วงเที่ยงนะครับ พอ4 โมงก็เริ่มอีกครั้งหนึ่งคือทำความสะอาดที่พักช้าง พอทำความสะอาดที่พักช้างเสร็จก็ ลุยต่อนะครับไปตัดหญ้าต่อนะครับ นะ มันต้องเกี่ยวนะครับ เพราะว่า มันถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วต้องเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวมันข้าวมันจะเสียนะครับ นี่ครับเราก็ นี่นะครับ เพราะว่าถ้า เรานอนพับหลังเราออกจากที่มันเคยแข็งมันก็จะอ่อนๆมันเวลาเราทำงานมันก็จะได้พริ้วนะครับ ถ้าเอวแข็งมันก็ไม่พริ้วนะครับผม นี่คือเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับของควานช้างนะครับสำหรับซุ้มน้ำเงินนะครับของที่อื่นเราไม่รู้นะครับไม่รู้ แต่ของเรานี่ต้อง บริหารเอวด้วยการเอนกายตรงเปลนะครับเพื่อจะได้ผ่อนคลายนะเวลาทำงานก็จะได้คล่องแคล่วนะครับพริ้วก็พริ้ว นะ แล้วก็มาติดตามตอนต่อไปเลยนะครับว่าที่เหลือจะเป็นของใคร อาหารนะครับ
นู่นค่ะรออะไรไหมครับยกหน้าขึ้นแล้วของผมครับ
ของเองเหรอไอ้ดอย
ใช่ไหมชมพู
สีเธอพูดที่ไหน
โอ้ ไอ้มุก
นี่ครับไอ้เตี้ยนี่ดีมากเลยครับไอ้เนี่ยมัน ขี้อ้อนครับตัวนี้มันขี้อ้อนกว่าเพื่อนเขาเลยทั้งหมด3ตัวเนี่ยตัวนี้ขี้อ้อนกว่าเพื่อนเขาเลยนะครับ นี่จะเป็นอาหารว่างนะครับของควานสอนเองนะครับ นี่ก็จะเป็นแก้วมังกร แก้วมังกรนะครับ เพราะว่า กินผลไม้อื่นไม่ค่อยได้นะครับ หวานแก้วมังกรนี่จะไม่ค่อยหวานนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จจากนี้กินข้าวเสร็จก็จะมาลุยต่อกับงานของเรานะครับ คือการใส่ด้ามตะขอนะครับ ตะขอช้าง เพราะว่าเราต้องเน้นมากนะครับ กับการใส่ด้ามตะขอนี่คือให้ตรงให้สวย เวลาเราใช้งานมันก็ จะรู้สึกว่ามัน เหมาะมือมันถูกมือเรานะครับ ถ้าเราใส่บิดบิดเบี้ยวไปเวลาเราถือไปมันก็จะบิดบิดเบี้ยวมันเหมือนกับมันไม่ค่อยถูกมือเรานะครับ มันจับไปแล้วมันไม่ค่อยถูกนะไม่ค่อยถูกสเปคนะ อ่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมือง แล้วก็ในช่องครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างให้ด้วยนะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับ ยังไงก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ